สวัสดีค่ะ วันนี้นลินจะพาเพื่อนๆมาสำรวจป่านะคะ ก็นลินก็ดูคลิปหลายๆท่านนะคะว่าเห็ดทางโน้นทางนี้ออกแล้ว เราก็จะมาสำรวจป่ากันนะคะว่ามันจะมีเห็ดไหมคะ เพราะว่าหน้านี้ก็จะเป็นเห็ดมันปูนะคะ ก็คือภาษาเยอรมันเรียกว่า Pfefferlinge นะคะ แต่นลินก็สำรวจดูคร่าวๆไม่มีเลยค่ะ ดินรู้สึกว่าแห้งมากเลยค่ะ ถึงจะมีฝนตกแต่ว่า มันไม่ แถวบ้านนลินมันไม่มีเห็ดนะคะ เห็ดมันปูมันยังไม่ออกค่ะ อย่างว่านะคะ แถวบ้านนลินมันจะออกช่วงเดือน December นะคะ นั่นเห็ดเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดมันปู หรือว่าเห็ดเผิงหวานอะไรประมาณนี้มันจะออกช่วงนั้นนะคะ ก็เลยมาสำรวจป่าเผื่อว่ามันเกิดค่ะ แต่ว่าก็ไม่เจอนะคะ ก็มาเจอลูกเบอร์รี่ป่านะคะ สีแดงเต็มที่แล้วค่ะ ก็นลินขอเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เห็ดป่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ได้กิน ผลไม้ป่าอร่อยอร่อยหวานชุ่มชื่นใจมากเลยค่ะ
อันนี้ลูก ไม่ใช่บลูเบอร์รี่อะไรนะ สีแดงๆ เบอร์รี่ป่านะคะ เรียกไม่ถูกลืมชื่อค่ะ หวานมากๆเพื่อนๆ หวานมากๆ มาสำรวจเห็ด Pfefferlinge แต่เห็ดไม่ออกนะคะเพื่อนๆ แถวบ้านนลินเห็ดมันยังไม่ออกเลยค่ะ โคตรหวานเลยอ่ะ ของป่าอร่อย
เห็ดก็ยังไม่ออกนะคะ แต่ว่าหน้าร้อนก็ปกติผีเสื้อหรือว่าจิ้งหรีดน้อยตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เจอนะคะ แต่ไม่ค่อยจะมีค่ะ ก็บรรยากาศธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เจอเห็ดไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมป่ามาชมธรรมชาติ แสงแดด สายลม ฟังเสียงนกร้อง เสียงธรรมชาติ บอกเลยว่าฟินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นลินได้เข้าป่าทีไรเหมือนได้ความรู้สึกแบบว่าเขียวขจีในใจชุ่มชื่นหัวใจอย่างนั้นเลยนะคะ นลินก็จะพาเพื่อนๆมาดูป่าข้าวโพดนะคะ อันนี้ที่ไกลๆเห็นน่ะ เขาเรียกว่า ป่าข้าวโพดนะคะ เขาปลูกเต็มทุ่งนาเลยค่ะ แต่นลินไม่ทราบว่าข้าวโพดที่เขาปลูกเนี่ยมันสำหรับสัตว์หรือว่าสำหรับ คนนะคะ เพราะว่า นลินเคยไปหักอยู่เด้ แต่ไม่ขอบอกนะคะ เอามาต้มปกติมันต้มแค่ 30 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ แต่ว่าต้มไปประมาณ 2 หรือว่า 3 ชั่วโมงเสียไฟหมดเลยค่ะ มันก็ยังแข็งอยู่นะคะ สงสัยจะเป็นข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ ที่เขาปลูกไว้แล้วก็ขายสำหรับสัตว์หรือว่าชาวไร่ชาวนาที่เนี่ยเขาอาจจะมีวัว มีควาย มีม้า มีสัตว์เอาไว้เพื่อขายเขาก็เลยปลูกไว้เพื่อให้สัตว์ตุนไว้สำหรับหน้าหนาวเลยนะคะ มองไปทางไหนก็ร่มรื่นสะอาดแล้วก็ว่างเปล่าเลยนะคะ มันเป็นวันหยุดรถไม่ค่อยมีมันว่างเปล่ามากเลยค่ะ ก็ดูธรรมชาติผีเสื้อบินไปบินมานะคะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันดีของนลินนะคะ ที่ได้เข้าป่าอีกครั้งค่ะ รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยกับแสงแดดกับเสียงลมเสียงนกมากๆเลยค่ะ ฟินมากๆเลยค่ะ นลินก็จะไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ติดตามเก่านลินขอบคุณมากๆค่ะไปแล้ว